Your beacons. Where to?
เป็นยังไงกันบ้างครับ ดี แอล ซี ใหม่ Destiny Dark Below ผมว่าหลายๆคนก็ได้เริ่มเล่นกันไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาโชว์วิธีการผ่าน quest ของ Patrol ของ Dark Below นะครับ โดยมี สาม อันก็ สาม อัน อันแรกนี้จะเป็น Hand of crota นะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปที่ Luna Complex ครับ โดยเริ่มเกมมาเข้า Patrol แล้วก็ไปทางซ้ายอะครับ ไปทางซ้ายเรื่อยๆครับ เหมือนเราไป Skywatch ครับ นี่นะครับที่เห็นในรูปคือ Luna Complex ครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ไปตามทางเรื่อยๆครับ จนมาถึงเนี่ยครับ ห้องที่มืดห้องนี้ครับ โดยเราต้องหาตัว troll ใน map อะครับ จะมีเลเวลซึ่งสูงกว่าเลเวลตัวอื่น ให้ดูตามเรดาร์ครับ ว่าจะเหลือเราให้ฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆครับ แล้วพอเราหาเจอพอเราฆ่าหมดแล้วมันจะเจอตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่ตาม map อะครับ เนี่ยครับนะครับ ส่วนของผมเนี่ยพอดีไม่ได้เก็บ Death Ghost ครับ ก็เลยเก็บซะ แล้วเนี่ยครับ ก็จะเจออยู่ด้านขวาเนี่ยครับ คือมันจะซ่อนอยู่ครับ ลองหาดูดีๆครับ พอเราฆ่ามันแล้วก็ให้วิ่งมาทางด้านขวาเข้าประตูไปเลยครับ เพราะว่ามอนจะเกิดเยอะมาก
I think you got your point across.
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ฆ่ามอนเคลียร์มอนไปเรื่อยๆนะครับ รอสักพักหนึ่งเราจะเจอเนี่ยครับ Hand of crota เมื่อเราฆ่าตัว Hand of crota เสร็จ quest นี้ได้สำเร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับ